ตื่นเต้นมากคุณคุณวันนี้ลองโฉมใหม่ของ นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ นะคะ เขาบอกว่าปรับสูตรเข้มข้นนะ จัดการฝ้าจุดด่างดำได้ลึกถึงใจกลางผิว ด้วยการทำงานของ Luminous หกสามศูนย์ ใน สี่ สัปดาห์แรกที่ใช้นะคะ ดียังไงเดี๋ยวพาเช็คกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคุณกุลที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำสะสมมานานนะคะ วันนี้หมองมีสกินแคร์แบรนด์ดังมาแชร์ให้ฟังก็คือของ Nivea นั่นเอง เขาปรับสูตรใหม่นะคะคุณกับตัว Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum นะ ซึ่งทางแบรนด์เองก็ส่งมาให้หมองลอง ด้วยความที่หมองไม่ได้มีปัญหากระฝ้าเนาะหมองก็เลยให้น้องในทีมเนี่ยมาช่วยกันพิสูจน์อีกแรงหนึ่งว่าใช้แล้ว สี่ สัปดาห์เนี่ยผิวจะกระจ่างใสขึ้นจริงไหม เห็นผลตามที่เคลมข้างกล่องหรือเปล่านะคะ หน้าตาขวดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum นะ ความน่าสนใจก็คือ Main Active ของเขานี่แหละค่ะคุณมีการคิดค้นพัฒนามากว่า สิบ ปีนะคะ แล้วก็ทดสอบมากว่า ห้าหมื่น สารกว่าจะได้มา ตัว Main Active ที่ว่าเนี่ยก็คือ Luminous หกสามศูนย์ นะคะ คราวนี้ถ้าเป็นสารนี้นะคะ ที่อยู่ในฉลากข้างกล่องเนี่ยเขาจะชื่อว่า Isobutylamidothiazolyl Resorcinol นะคะ ซึ่งเขาเป็น whitening อนุพันธ์ของ Resorcinol ที่มีการทดสอบแล้วว่าทำงานได้ลึกถึงใจกลางผิว โดยสามารถไปยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่า tyrosinase เนี่ยค่ะทำให้ลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ ซึ่งถ้าตามงานวิจัยเนี่ยเขาก็มีการทดสอบให้ใช้สาร whitening ของตัว Luminous หกสามศูนย์ โดยให้ทาเซรั่มที่มีส่วนผสมของ Luminous หกสามศูนย์ ที่ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นทา day cream ที่มีส่วนผสม เอส พี เอฟ แล้วก็สาร Luminous หกสามศูนย์ ให้ทั่วใบหน้าอีกครั้งนะคะ ซึ่งในหนึ่งวันจะทาทั้งหมด สอง ครั้งเช้าแล้วก็เย็น ทำการทดสอบแบบนี้ สิบสอง สัปดาห์วัดผลในสัปดาห์ที่ สอง สี่ แปด แล้วก็ สิบสอง ตามลำดับ พบว่าหลังจากผ่านไป สี่ สัปดาห์ค่ะ จุดดำบนใบหน้าดูจางแล้วก็ผลชัดเจนใน สิบสอง สัปดาห์ และผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนขึ้นไม่หยาบกร้านเหมือนก่อนการทดลองด้วยนะ เขามีสาร active ที่มาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสด้วยนะคะ คุณก็คือโซเดียม ascorbyl phosphate เป็นวิตามินซีที่มีความเสถียรสูงมาช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ มาเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิว โดยสามารถไปยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase ได้ ก็ลดการเกิดจุดด่างดำได้ มี active อื่นๆที่ช่วยบำรุงผิวด้วยคุณคุณอย่างโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ ที่มีโมเลกุลเล็กกว่า hyaluronic acid ทั่วไปเนอะ อันนี้สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดีทำให้ผิวชุ่มชื้นลดการเกิดผิวแห้งเป็นขุยได้ มี tocopherol acetate ซึ่งก็เป็นอนุพันธ์วิตามินอีเนาะที่นอกจากจะต้านอนุมูลอิสระได้ดีแล้วก็ลดการเกิดริ้วรอยได้ด้วย ความน่าสนใจอีกอย่างก็คือทางแบรนด์เขามีการทดสอบผลิตภัณฑ์กับผู้หญิงไทยโดยเฉพาะด้วยนะ โดยการที่เขาให้อาสาสมัครหญิงจำนวน สามสิบห้า คนเนี่ยค่ะที่มีอายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบห้า ปี มาทานีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ Treatment Serum นี่แหละ ทาเป็นเวลานานทั้งหมด สี่ สัปดาห์ หนึ่ง เดือนเนอะ หลังจากทดลองเนี่ยค่ะเพราะว่าผิวของอาสาสมัครที่มีปัญหาฝ้าแดดจุดด่างดำพวกกระดูจางลง แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นด้วยนะคะ อาสาสมัครที่มาใช้ในการทดสอบนี้ยังน้อยอยู่เนอะแต่มองมองว่าการทดสอบผลิตภัณฑ์จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะ มันทำให้ผู้ใช้เนี่ยเกิดความรู้สึกมั่นใจมากกว่าแค่การทดสอบสารอย่างเดียว ซึ่งการทดสอบผลลัพธ์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดี เพราะว่าสามารถจัดการฝ้ากระได้ เดี๋ยวหมองให้ดูตัวเนื้อเซรั่มนิดนึงค่ะ เซรั่มเขาก็จะเป็นออกแนวสีมันไม่ใช่สีขาวนะคะเดียวแนวเนื้อเนื้อหน่อยคุณของเขาก็จะเป็นแบบหัวปั๊มหัวกดแบบนี้เนอะใช้งานง่ายค่ะลดการปนเปื้อนได้ดีอ่ะเดี๋ยวมองมาเกลี่ยเซรั่มให้ดูเซรั่มเกลี่ยง่ายนะคะสบายผิวเห็นไหมคะว่าเกลี่ยแป๊บหนึ่งก็ซึมผิวแล้วไม่ได้เหนอะหนะนะคะแล้วก็กลิ่นเขาจะออกแนวกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยเห็นเนื้อตอนแรกหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าเนื้อหนักพอเกลี่ยจริงแล้วสบายผิวเนอะถือว่าเขาทำเนื้อได้ดีสูตรนี้เป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมของน้ำหอมสีแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะใครที่กังวลเกี่ยวกับสารเหล่านี้ก็ทดสอบที่ท้องแขนก่อนได้อย่างที่หม่องบอกไปต้นคลิปเนาะว่าหม่องเองอะไม่ได้มีปัญหาฝ้ากระใช่ไหมหม่องก็เลยให้น้องในทีมเนี่ยมาร่วมทดสอบด้วยของหม่องอาจจะเป็นการทดสอบในแง่ลดรอยดำจากสิวให้ผิวดูกระจ่างใสให้ผิวดูเรียบเนียนเพื่อจะดูว่าผิวเราสุขภาพดีขึ้นนะคะหม่องว่ารอยดำสิวดูจางเร็วขึ้นนะเวลาแต่งหน้าก็แต่งง่ายคุณคุณมันแทบไม่ต้องปกปิดอะน้องในทีม GURUCHECK ที่มาร่วมทดสอบก็จะเป็นน้องน้ำหอมนะน้ำหอมจะมีปัญหาเรื่องกระค่อนข้างเยอะเนอะอันนี้ก็จะให้น้ำหอมใช้เป็นเช้าแล้วก็เย็นนะคะเช้าก็จะเป็นเช้าก่อนแต่งหน้าเย็นก็หลังอาบน้ำก็ให้ทดสอบยาวๆไปเลยตามงานวิจัยของทางแบรนด์ก็คือสี่สัปดาห์ผลที่ได้หมองว่าโอเคนะตัวฝ้ากระดูจางลงนะคะหมองว่าถ้าใช้ยาวกว่านี้น่าจะเห็นผลชัดเจนขึ้นอย่างส่วนตัวหมองเองไม่ได้มีฝ้ากระอย่างที่บอกเนาะหมองก็รู้สึกว่าเออผิวดูกระจ่างใสขึ้นพวกรอยดำต่างๆก็ดูลดลงหมองทาแล้วไม่รู้สึกแพ้หรือว่าระคายเคืองนะคะผิวหน้าก็ดู fresh ขึ้นดูอิ่มฟูขึ้นนะดูกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้น นีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ Treatment Serum สูตรนี้นะคะขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะคะราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณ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 ที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางเลยนะคะจะเป็นที่เว็บไซต์ของ nivea dot co dot th หรือจะเป็นที่ Lazada ที่ Shopee วสันต์ออนไลน์ก็มีหรือวสันต์ที่อยู่ในสาขาก็มีนะคะทุกสาขาเลย มีผลการทดลองจากทางแบรนด์ที่ออกมายืนยันว่าเขาสามารถที่จะยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวได้คือเรียกได้ว่าทำงานได้แบบลึกถึงใจกลางของเซลล์เม็ดสีผิวเลยก็ทำให้เขาสามารถที่จะยับยั้งการเกิดฝ้าจุดด่างดำทั้งลึกทั้งตื้นได้จริงเนอะช่วยให้มั่นใจในประสิทธิภาพของเซรั่มอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้วิจัยทดสอบแค่สารสกัดเขาทดสอบเซรั่มด้วยงานวิจัยของนีเวียลูมินัสสูตรนี้ตัว active เขาเนี่ยคุณเขาทดสอบในคนจริงนะโดยทั่วไปถ้าเป็น whitening ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยค่ะสาร active เขาทดสอบในเห็ดนะคะแต่การทดสอบในคนจริงอะมองว่ามันสร้างความมั่นใจให้มากกว่านะว่าสามารถที่จะลดสีผิวลดกระฝ้าของคนได้จริงๆโดยรวมก็เป็นสูตรที่ทำงานได้ครอบคลุมนะคะมีสาร whitening เป็นสาร Active Hero ที่มีงานวิจัยรับรองเสริมด้วย Active บำรุงอย่างโซเดียมไฮยาลูโรเนตแล้วก็วิตามิน อีเนอะก็จัดว่าเป็นการดูแลผิวแบบสอง step ในขวดเดียวเลยส่วนในแง่ของราคามองมองว่าถ้าเทียบกับสารสกัดที่เขาใช้ถือว่าคุ้มเพราะว่าเป็นสารลิขสิทธิ์หาจากบริษัทอื่นไม่ได้นะถ้าใครที่อยากเพิ่มการบำรุงนอกจากจะเป็นตัว Nivea Serum สูตรนี้แล้วนะคะเขาจะมีครีมสำหรับบำรุงกลางคืนด้วยนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้คุณๆก็คือ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Night Complexion Repair นะคะก็เรียกง่ายๆว่าเป็น Night Cream ก็ได้นะคะเขาเป็นสูตรน้องใหม่ของตระกูล Luminous หกสามศูนย์ สามารถช่วยเสริมการทำงานของตัวเซรั่มในการลดกระฝ้าได้นะคะจะเป็นทาก่อนนอนโดยใช้คู่กันนะให้ทาเซรั่มก่อนเสร็จแล้วต่อด้วยทาตัว night cream ได้เลยจะเป็นตัวที่มาช่วยบำรุงผิวตอนกลางคืนให้ดู bright ขึ้นคุณคุณที่มองหาสกินแคร์มาช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำนะคะมีงานวิจัยมา support นะก็สามารถที่จะเลือกเป็นสูตร Nivea Luminous หกสามศูนย์ ได้นะคะที่บอกว่าหมองกับน้องในทีมใช้แล้วก็เห็นผลนะคะว่าลดได้จริงคุณคุณที่เคยใช้แล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหมองไปแล้วค่ะ